สวัสดีครับจาก support ของร้านแจ๊คมือถือนะครับ ในตัวเวอร์ชั่นของ IPBox สอง เวอร์ชันใหม่นะครับ จะมีฟังก์ชันในการเช็ค Serial ด้วยนะครับว่า Serial ตัวที่เราเขียนเข้าไป หรือแม้แต่ Serial ตัวที่เราถอดออกมาจากเครื่องเป็นว่าเป็น Serial อะไรนะครับ NAND ที่จะ test คือ NAND รุ่น iPhone หก นะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่ฟังก์ชัน ไอ พี Tool ก่อนนะครับ เช็คดูก่อนว่า Serial เม็ดเก่า Serial อยู่ในตัวเม็ดเก่าครับจะเป็น Serial นี้นะครับ ผมก็จะทำการแก้ Serial ผมก็จะสมมติใส่เป็นชื่อผมก็แล้วกันนะครับ ใส่ Serial ให้ครบนะครับ จากช่องสีแดงก็จะกลายเป็นสีเขียว ฟังก์ชันนี้เอาไว้ตามเดิมนะครับทำการกดไว้นะครับ เรียบร้อยครับ ลองดูครับว่า เอส เอ็น ที่เปลี่ยนเป็นตัวใหม่มาไหมนะครับ ตอนนี้ฟังก์ชันนี้ก็จะใช้เป็นฟังก์ชัน erase partition นะครับ ล้าง partition ของตัว NAND นะครับ เอาไว้แก้ปัญหาในส่วนของเขียน serial เข้าไปแล้วยัง restore ไม่ผ่านติด error นะครับ อย่างเช่น error สิบสี่ สี่ศูนย์ศูนย์ห้า เป็นต้นนะครับ ก็ลองล้าง partition ดูนะครับ หลังจากล้างเสร็จค่อยมาเขียน serial ใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราล้าง partition เสร็จแล้วค่ะ serial ที่เราเขียนไปเมื่อสักครู่นะครับ จะไม่มีนะครับ จะว่างเปล่านะครับว่างเปล่า เราก็ทำการเขียน serial ตัวที่เราต้องการไปอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วครับ ลอง test ดูโอเคครับมานะครับ เรียบร้อยครับ การใช้งานของ ไอ พี Box ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ถ้าติดขัดปัญหาอะไรก็ inbox เข้ามาหาได้โดยตรงนะครับ ขอบคุณมากครับ